ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้ เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ตำนานนิทานลาว เรื่องภูท้าวภูนาง มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน กาลครั้งหนึ่ง มีนางยักษ์ตนหนึ่งชื่อว่ากินนา อาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ใกล้ภูเขา นางกินนายังเป็นสาวไม่มีผัว อยู่ตัวคนเดียวเดี่ยวโดด ทุกๆเช้า นางกินนาจะเดินไปตามป่า จะกลับมาบ้านก็ต่อเมื่อถึงเวลาอาหาร นางจะเฝ้าดูน้ำที่ไหลไปตามซอกหิน และต้นหญ้า บ่อยครั้งที่นางจะนั่งอยู่ใต้ต้นไทรที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปกว้างใหญ่ ทำให้ร่มเย็นแสนสบาย การที่นางกินนาใช้ชีวิตส่วนมากอยู่ในป่าเช่นนั้น ทำให้นางคุ้นเคยกับสัตว์ป่านานาชนิด บางครั้งจะเห็นนางนั่งเล่นอยู่กับนกจำนวนมาก นกเหล่านั้นจะร้องเพลงให้นางฟัง และบางครั้งนางก็จะขึ้นไปนั่งบนคอช้างป่า เช้าวันหนึ่ง นางกินนาได้เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในป่า ชายหนุ่มคนนั้นมีรูปร่างงดงาม ราวกับพระอินทร์ ชายหนุ่มผู้นั้นถือปืนไว้ในมือ นางกินนาใฝ่ฝันอยู่นานแล้วที่จะมีสามีสักคน นางจึงรู้สึกปลื้มใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อแลเห็นหนุ่มรูปงามคนนี้ ขณะที่นางกินนากำลังรำพึงรำพันฝันหวานอยู่นั้น นางก็ระลึกขึ้นได้ว่า นางเป็นยักษ์ รูปร่างหน้าตาน่าเกลียด เมื่อชายหนุ่มเห็นเข้า ก็คงจะไม่หลงรักอย่างแน่นอน ดังนั้นนางจึงคิดว่า ควรปลอมแปลงกายให้งดงามเสียก่อนจะดีกว่า นางจึงร่ายเวทมนต์กลายร่างจากยักษ์ เป็นหญิงสาวรูปงาม มีเสน่ห์ ยากที่หญิงใดจะเทียบเคียงได้ เมื่อแปลงกายแล้ว นางกินนาก็ออกเดินเข้าไปหาชายหนุ่ม แล้วถามว่า พี่เข้ามาในป่าจะไปไหนหรือ ฉันมาล่าสัตว์ ชายหนุ่มตอบ แล้วชายหนุ่มก็ถามต่อไปว่า เธออยู่ที่นี่คนเดียวหรือ จ้า ฉันอยู่คนเดียว อยู่กับนกกับต้นไม้ เสน่ห์ของนางกินนาทำให้ชายหนุ่มเริ่มจะหลงรัก เขาเดินเข้ามายืนใกล้ๆ แล้วชวนพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆ เมื่อเห็นหญิงสาวไม่รังเกียจ ก็ชวนไปนั่งคุยที่ลานหญ้าใกล้ลำธาร ชายหนุ่มได้บอกชื่อของเขาให้นางทราบว่า เขาชื่อพุทธเสน แล้วเล่าเรื่องราวให้นางฟัง นางกินนาได้ขอร้องให้ชายหนุ่มพักอยู่กับนางนานๆ พุทธเสนก็ยอมตกลงด้วยความยินดี พุทธเสนอยู่กับนางกินนาด้วยความสุขสำราญ จนทำให้เขาลืมมารดาที่อยู่อย่างยากจนทางบ้าน วันหนึ่ง นางกินนาได้บอกความลับของนางให้พุทธเสนฟังด้วยความไว้วางใจ พี่ ฉันลืมบอกพี่ไปว่าในหีบใบนี้มีมะนาว ที่ไม่รู้จักสุก ไม่รู้จักเหี่ยวอยู่หลายผล เป็นมะนาววิเศษที่ตกทอดมาตั้งแต่ครั้งย่าครั้งยายของฉันเลยทีเดียว มะนาวเหล่านี้มีอำนาจวิเศษมาก พี่เคยไปเที่ยวสวนของฉันบ้างไหม ไม่เคยเลย ชายหนุ่มตอบ อยู่ที่ไหนล่ะ อ๋อ นางกินนาตอบ อยู่ห่างจากนี่สัก80 เส้นเห็นจะได้ แต่ฉันขอร้อง อย่าได้คิดไปเลย มันมีอันตรายมาก พุทธเสนไม่ตอบ แต่เขาก็ยังคงคิดถึงเรื่องสวนแห่งนี้ วันหนึ่ง เมื่อนางกินนาไม่อยู่ พุทธเสนก็ถือโอกาสตอนที่นางกินนาไม่อยู่นั้น ไปที่สวนที่นางกินนาห้าม ในสวนแห่งนั้น พุทธเสนได้พบกระดูกมนุษย์ทับถมอยู่ในคูเกือบเต็ม พุทธเสนนึกเดาเรื่องได้ตลอด นางกินนาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอย่างแน่นอน เขาเกิดความหวาดกลัว จึงวิ่งกลับมาบ้าน แล้วเข้าไปในห้อง เปิดหีบหยิบมะนาววิเศษออกมา เขาไม่รีรอให้เสียเวลา รีบวิ่งออกจากป่าไปทันที หลังจากที่พุทธเสนหนีไปได้ไม่นานเท่าไหร่นัก นางได้เข้าไปดูที่เก็บมะนาวไว้ พอรู้ว่ามะนาวหาย ก็นึกรู้ได้ทันทีว่าพุทธเสนรู้ความลับและหนีไปแล้ว นางจึงกลับกลายเป็นยักษ์ตามเดิม แล้วไล่ตามพุทธเสนไป ด้วยกำลังยักษ์ นางกินนาวิ่งตามเพียงพักเดียวก็แลเห็นหลังพุทธเสนไวๆ นางกินนาร้องเรียกให้พุทธเสนหยุด พูดกันเสียก่อน แต่พุทธเสนไม่ยอมฟังเสียง เมื่อเห็นนางกินนาใกล้เข้ามา พุทธเสนก็ล้วงเอามะนาวในย่ามออกมาผลหนึ่ง แล้วขว้างไปตรงหน้านางกินนา ทันใดนั้นก็เกิดเป็นกองไฟกองมหึมา ลุกลามกั้นนางกินนาไว้ ได้ยินแต่เสียงนางกินนาร้องเรียกแต่มองไม่เห็นตัว เพราะเปลวไฟลุกโพลง พุทธเสนไม่รอช้า ขณะที่ไฟกำลังลุกโชติช่วงอยู่นั้น เขาก็วิ่งหนีต่อไป แต่หนีไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็ได้ยินเสียงนางกินนาร้องเรียกใกล้เข้ามา นางกินนาได้ใช้เวทมนต์ดับไฟ สามารถไล่ตามเข้ามาได้ พุทธเสนเห็นจวนตัว จึงหยิบมะนาวอีกผลหนึ่งออกมาจากย่ามแล้วขว้างไป คราวนี้เป็นทะเลสาบกว้างใหญ่มองแทบไม่เห็นฝั่ง นางกินนาถึงจะเหนื่อยอ่อนแต่ก็ยังไม่ละความพยายาม กระโจนลงน้ำว่ายข้ามทะเลสาบมาอย่างกล้าหาญ เมื่อนางกินนามาถึงฝั่งตรงข้าม นางก็เหนื่อยอ่อนเต็มที นอนหลับอยู่ริมตลิ่งนั่นเอง นางไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนกายต่อไปได้อีก นางได้อ้อนวอนต่อสวรรค์ ขอให้ลงโทษต่อสามีที่ไม่ซื่อสัตย์ของนาง เมื่อนางอ้อนวอนสิ้นสุดลง ดวงตาของนางก็ปิดสนิท นางกินนาขาดใจตายเสียตรงนั้นแล้ว เมื่อพุทธเสนแลเห็นนางกินนานอนนิ่งไม่ขยับเขยื้อนกาย ก็นึกว่านางคงจะเหนื่อย อ่อนกำลัง ไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้แล้ว นึกนึกไป พุทธเสนก็เกิดความสงสารนางกินนาขึ้นมา เพราะตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน นางกินนาได้เอาอกเอาใจเป็นอย่างดี นางกินนารักพุทธเสนด้วยใจจริง เมื่อคิดถึงความหลังขึ้นมาอีก พุทธเสนก็ใจอ่อน เดินกลับไปหานางกินนาที่นอนอยู่ และพอรู้ว่านางกินนาตายแล้ว พุทธเสนก็ทรุดตัวลงข้างๆร่างของนางกินนา พยายามพยาบาลจะให้นางฟื้นขึ้นมาอีก แต่ก็ไม่สำเร็จ พุทธเสนเสียใจมาก เขาล้มฟุบลงบนร่างของนางกินนา และขาดใจตายตามนางไป ร่างของนางกินนาและพุทธเสนคงอยู่ริมแม่น้ำแห่งนั้น และเมื่อหลายร้อยปีผ่านไป ร่างของทั้งสองก็กลายเป็นภูเขาสองลูก ซึ่งเรียกกันว่า ภูเท้าและภูนาง ซึ่งยังคงมีอยู่ใกล้ๆกับหลวงพระบาง ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา